ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นั้นก็จะเป็นการติวในแนวข้อสอบของเงื่อนไขสัญลักษณ์เช่นเคยเดี๋ยวเรามาลองดูข้อสอบกันเลยนะครับสำหรับข้อสอบนะครับเงื่อนไขนั้นเขากำหนดให้ a ส่วนด้วย2มีค่าเท่ากับในวงเล็บ b บวก c แล้วก็น้อยกว่า d นะครับแล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งที่อยู่บริเวณด้านล่างก็คือ g น้อยกว่า d และ ไม่มากกว่า e นะครับ e ไม่มากกว่า f ส่วนด้วย2นั่นเอง ในวงเล็บนั้นทุกตัวอักษรก็จะมีค่ามากกว่า0นะครับเดี๋ยวเรามาลองพิจารณาที่ข้อสรุปในข้อที่1กันก่อน สำหรับในข้อสรุปที่1นี้นะครับสิ่งที่เรามองเห็นนะครับก็คือบริเวณที่เราต้องการนั้นเราจะต้องการตัว d กับตัว a นะครับเพราะฉะนั้น ทุกๆคนก็มาพิจารณาที่ a กับ d ซึ่งจะพบว่าอยู่บริเวณนี้นั่นเอง จากสิ่งที่เราเห็นนั้นนะครับ a ส่วน2เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวตรงกลาง แต่ตัวตรงกลางกับตัว a ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า d ดังนั้นถ้าเราจะนำมาวิเคราะห์นะครับเราก็จะสามารถเชื่อมโยงมาตรงนี้ได้เลยว่าอะไรครับ a ส่วนด้วย2นั้นก็จะมีค่าน้อยกว่า d นั่นเอง โอเคไหมครับดังนั้นข้อนี้โจทย์ของเรานั้นต้องการให้ d อยู่ทางซ้ายให้ a อยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นเราก็จะพลิกนะครับพลิกสลับด้านนิดหน่อยก็จะกลายเป็น d จะต้องมากกว่า a ส่วนด้วย2นั่นเอง จากนั้นครับเราต้องการที่จะได้ 2d เหมือนที่โจทย์เขาเขียนไว้ดังนั้นเราก็ทำการคูณ2เข้าหรือย้าย2ตัวนี้ครับขึ้นไปคูณก็จะได้ข้อสรุปก็คือ 2d นั้นมีค่ามากกว่า a นั่นเองแต่สิ่งที่เขากำหนดนั้น โจทย์บอกว่าน้อยกว่าใช่ไหมครับซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดได้ดังนั้นข้อสรุปที่1ก็เป็นเท็จหรือไม่จริงนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่2ครับเขาบอกว่าตัว A นั้นมีค่าเท่ากับตัว F นั่นเอง พิจารณานะครับจะพบว่า A นั้นอยู่บริเวณเงื่อนไขด้านบน ส่วนอีนาง F จะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ การที่2เงื่อนไขนี้นะครับจะมาบรรจบพบกันได้จะต้องมีตัวเชื่อมนะครับซึ่งตัวเชื่อมของเราในข้อนี้ก็คือตัว d dog นั่นเอง ตรงนี้เราเรียกว่าตัวสะพานเชื่อมนะครับหรือเป็นพ่อสื่อแม่สื่อของสะพานทั้งสองนั่นเอง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเอามาเขียนไว้ บริเวณด้านบนตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่า a ส่วนด้วย2ของเรานั้นนะครับมีค่าน้อยกว่าตัว d จากนั้นพิจารณาตัว d บริเวณด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นว่า d นั้น จะต้องไม่มากกว่า f ส่วน2คำว่าไม่มากกว่านะครับบริเวณนี้เราจะต้องทำการแก้เครื่องหมายนี้ก่อน คำว่าไม่มากกว่านั้นก็จะมีค่าเท่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เราก็จะเขียนเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ f ส่วนด้วย2เลย โอเคไหมครับดังนั้นถ้าเราจะลองโยงนะครับบริเวณนี้เราก็จะเชื่อมโยง ไปแบบนี้นั่นเอง เนาะเราก็จะได้ว่า a ส่วนด้วย2ของเรานั้นจะต้องมีค่าน้อยกว่า f ส่วน2นั่นเองแบบนี้นะครับ จากนั้นถ้าเราเอา2คูณเข้า ทั้ง2ข้างนะครับก็จะพบว่าตำแหน่งของเลข2นี้ก็จะทำการตบกันตัดกันอึอะ เรียบร้อยนะครับดังนั้นข้อนี้จริงๆแล้วข้อสรุปของเราจะต้องสรุปว่า a นั้นจะต้องมีค่าน้อยกว่า f นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ที่เขาบอกว่ามันเท่ากันก็ไม่จริงก็เป็นเท็จนั่นเองข้อสรุปทั้ง2ข้อนั้นเป็นเท็จคำตอบของข้อนี้ของเราเลยตอบข้อที่เท่าไหร่ครับข้อที่2นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่2ครับเรามาดูกันเลยนะครับข้อที่2นั้นข้อสรุปของเขานั้นบอกว่า a ของเรานั้นจะต้องมีค่ามากกว่าตัว e เรามาดูเป้าหมายของเราครับ a อยู่บริเวณนี้ e นาง e อยู่บริเวณนี้ ดังนั้นอยู่คนละบรรทัดจะต้องอาศัยสะพานเชื่อมนั่นก็คือตัว d dog นั่นเองโอเคนะดังนั้นวิธีการก็คือเชื่อมก่อนนะครับ a ส่วนด้วย2ตรงนี้นั้นจะมีค่า น้อยกว่า d ใช่ไหมครับเชื่อมตรงนี้นะ จากนั้นครับเราก็มามองที่ตัว d กับตัว e ซึ่ง d ของเรานั้นจะต้อง ไม่มากกว่าคำว่าไม่มากกว่าก็คือ น้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะครับแบบเดียวกัน ดังนั้นเอาสะพานเชื่อมออกครับแล้วมองโยงมาที่ตรงนี้เลย ก็จะพบว่า ตัว a ส่วน2ของเรานั้นจะต้องน้อยกว่าตัว e นั่นเอง ดังนั้นย้าย2ไปคูณทางด้านขวาครับข้อสรุปของเราก็จะได้เป็น a นั้นจะต้อง น้อยกว่า 2e นั่นเอง ทีนี้เรามาลองพิจารณานะครับโจทย์ของเราบอกว่า a นั้นมากกว่า e แต่ตอนนี้ a ของเราเนี่ยน้อยกว่า 2e ดังนั้นจึงไม่แน่ชัดนะครับว่า a เนี่ยจะน้อยกว่า e เดียวหรือเปล่า a น้อยกว่า 2e ก็จริงนะครับแต่ a นั้นไม่มั่นใจว่าจะน้อยกว่า e เดียวหรือจะมากกว่า e เดียวหรือเปล่าดังนั้นข้อสรุปที่1ในข้อนี้นั้นต้อง บอกว่าไม่แน่ชัดนะโอเคนะครับ ตามนี้ ต่อไปในข้อที่2ครับ ต่อไปในข้อที่2ข้อสรุปนี้บอกว่า a นั้นจะไม่เท่ากับตัว g นะครับ a ไม่เท่ากับตัว g ก็เช่นเคยครับ ในบรรทัดนี้ก็เราพิจารณากันที่2บรรทัดครับก็คือ a ส่วนด้วย2จับมาเชื่อมกับ d dog ก่อน แล้วเอา d ลงไป นะครับ ก็จะพบว่า d นั้นมีค่ามากกว่า g เนาะ d นั้นมีค่า มากกว่า g ดังนั้นเขียนไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ ต่างคนก็ต่างน้อยกว่า d ใช่ไหมครับ a ส่วน2ก็น้อยกว่า d g ก็น้อยกว่า d แต่เราบอกได้ไหมครับว่าใครน้อยกว่ากันระหว่างตัวที่วงกลม บอกไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่ ว่าเขาจะไม่เท่ากันหรือเท่ากัน ดังนั้นบริเวณนี้ก็ไม่แน่ชัดอีกแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ดังนั้นตรงนี้เมื่อไม่แน่ชัดคำตอบของเราทั้งคู่ไม่แน่ชัด เราก็จะตอบในช้อยข้อที่3นั่นเอง โอเคนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่3กันนะครับ ข้อที่3นั้น พิจารณาที่ข้อสรุปที่1ครับ A จะต้องมากกว่า C A อยู่ตรงนี้ C อยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็นำสิ่งที่เขาเขียนมาลองดูกันเลยนะครับ เขาบอกว่า A ส่วน2จะมีค่าเท่ากับ B บวก C นะ โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้า ลองเอา2นะครับย้ายข้างขึ้นไปคูณก็จะได้ว่า A นั้นจะมีค่าเท่ากับ 2b บวกกับ 2c โอเคไหมครับ ย้าย2ขึ้นไปคูณ b กับ c เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น a เท่ากับ 2b บวก 2c ทีนี้ จากนั้นนะครับเรามาพิจารณากัน a เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2b บวกด้วย 2c ดังนั้นแน่นอนว่าตรงนี้นะครับ 2b บวก 2c เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า c เดียวเฉยๆแน่ๆ ถูกไหมครับ เมื่อ a มีค่าเท่ากับก้อนที่วงกลมไว้นี่ แสดงว่า a ตัวเดียวก็จะต้องเป็นไงครับ a ตรงนี้ก็จะต้องมีค่ามากกว่า c แน่ๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่1ก็ ถั่วต้ม โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อสรุปข้อที่2กันนะครับ ในข้อสรุปที่2นี้นั้นโจทย์ต้องการให้เราพิจารณาตัว f กับตัว g ซึ่งอยู่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้นะครับ จากสิ่งที่เรารู้นั้น g จะมีค่าน้อยกว่า d แล้วก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้เวลาเราเอามาเขียนสรุปเราก็จะเชื่อมโยงไปหา ฝั่งบริเวณด้านนี้เลย นะครับ ก็จะพบว่า g ของเรานั้นจะต้องมีค่าน้อยกว่า f ส่วนด้วย2นั่นเอง จากนั้นครับ คูณไขว้สมการนิดหน่อยครับ เพื่อต้องการให้รู้ว่า f คือเท่าไหร่ ก็จะได้ว่า 2g ของเราก็จะมีค่าน้อยกว่า f นั่นเอง โอเคไหมครับจากนั้นโจทย์นั้นต้องการให้ f อยู่บริเวณด้านซ้ายครับเลยเอา f มาเขียนไว้บริเวณด้านซ้ายแล้วก็พลิกเครื่องหมายนิดหน่อยนะครับก็จะได้เป็น f นั้นมากกว่า 2g นั่นเอง จากนั้นให้เพื่อนๆทุกคนลองพิจารณานะครับ f เดียวนั้นมากกว่า 2g แปลว่า 2g ก็จะต้องมากกว่า g เดียวด้วย ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อสรุปของเราก็คือเชื่อมโยงมาที่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นก็จะสรุปได้ว่า f ของเราก็จะต้องมากกว่าตัว g ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อสรุปที่2ก็ถั่วต้มดังนั้นคำตอบของเราในข้อนี้นั้น ข้อสรุปทั้งสองต่างถูกต้องจึงตอบในช้อยข้อที่1นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่4ครับในข้อสรุปที่1นั้นเขาให้ f นะครับบอกว่า f นั้นจะมีค่า มากที่สุดเพราะฉะนั้นในข้อนี้นั้นเราจะต้อง มาเช็คกันว่า f นั้นมากที่สุดจริงหรือเปล่านะครับ จากสิ่งที่เราเห็นนะครับจะพบว่าตัว d ก็ยังเป็นสะพานเชื่อมอยู่ปกติโอเคนะครับดังนั้นจากข้างบนเราจะเห็นว่า a ส่วน2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับตัวนี้ตัว b บวกตัว c ถูกไหมครับแล้วก็ในส่วนนี้ยังน้อยกว่าตัว d เพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยว่าบริเวณบรรทัดด้านบนนี้นะครับตัว d ก็จะมีค่าเป็นไงครับตัว d นั้นจะมากที่สุด แปลว่าด้านบนนั้นเราเช็คที่ d d มากที่สุดแปลว่า d มากที่สุดเราก็เอามาเชื่อมโยงกับบริเวณบรรทัดด้านล่างก็จะได้ว่าอะไรครับตรงนี้เราก็จะได้ว่า d ไม่มากกว่า e ก็แปลว่า d นั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ e แล้ว e นั้นก็ยังไม่มากกว่า f ส่วน2ก็แปลว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ f ส่วนด้วย2นั่นเอง จากนั้นโจทย์ข้อนี้เราต้องการพิจารณาที่ตัว f เป็นหลักนะครับเราก็เลยเชื่อมโยงไปที่บริเวณนี้เลย ก็จะเชื่อมได้ว่าอะไรครับ d นั้นจะต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ f ส่วนด้วย2พิจารณากันง่ายๆแบบนี้นะครับขนาด d ยังมีค่าน้อยกว่า f ที่ถูกหารด้วย2เลยดังนั้น f หารด้วย2ก็จะต้องมีค่าน้อยกว่า f เดียวเฉยๆแน่ๆโอเคไหมครับทันไหมครับดังนั้นบริเวณอักษรในตรงนี้ทุกตัวนั้นก็จะมีค่าที่น้อยกว่าอีนาง f ตัวนี้แน่นอนนะครับดังนั้นสิ่งที่เขาบอกว่า f นั้นมากที่สุดในนี้ก็เป็นจริงนั่นเองดังนั้นข้อสรุปที่1ก็จะแดมถูกต้องนะครับ ต่อไปเรามาดูข้อสรุปในข้อที่2กันนะครับเขาบอกว่า a นั้นจะต้องน้อยกว่า f ข้อนี้ไม่ต้องพิจารณาอะไรกันเยอะใช่ไหมครับจากข้อสรุปที่1เราก็รู้อยู่แล้วว่า f นั้นมีค่ามากที่สุด ดังนั้นข้อนี้ ก็เป็นสิ่งที่เรานั้น สามารถที่จะตอบได้โดยที่ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากแล้วนะครับดังนั้น a ก็ต้องน้อยกว่า f จริงๆเพราะฉะนั้นข้อสรุปที่2ก็ถูกต้องนะครับอยากให้มีข้อสอบแบบนี้สัก 8,000 ข้อ <laughs> ทุกคนจะได้ทำได้หมดเนาะดังนั้นข้อสรุปนี้ก็ตอบในข้อที่ 1 นั่นเอง โอเคนะครับ ครับต่อไปก็เดินทางมาถึงในข้อที่5นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายของการเฉลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยเนาะ เรามาดูในข้อที่5กันเลยนะครับข้อนี้ g บวก d นั้นนะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2f เรามาดูกันซิว่าเป็นสิ่งที่เขานั้นคิดได้จริงหรือเปล่านะครับ ให้พิจารณาอย่างนี้นะครับเอาอย่างง่ายเลย g กับ d บวกกันนะครับ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ f คำว่า 2f ก็คือมี f บวกกันอยู่2ตัว วิเคราะห์ให้เห็นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในข้อที่4ข้อที่แล้วนั้นเราก็ได้มีการพิจารณาแล้วว่าอีนาง f 2ตัวนี้เป็นไงครับตัว f นั้นมีค่ามากที่สุดหรือเยอะที่สุดดังนั้นการที่เอาค่าที่มากที่สุด2ตัวมารวมกันยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่าตัวที่มันไม่ได้มีค่ามากที่สุด2ตัวทางซ้ายรวมกันแน่ๆดังนั้นข้อสรุปที่1ก็ถูกต้องนั่นเองโอเคนะต่อไปเรามาดูในข้อสรุปที่2กันนะครับข้อสรุปที่2นี้ เอาอย่างง่ายๆเข้าว่านะครับการที่เราเห็น a ส่วนที่2จะมีค่ามากกว่า f ส่วนที่2นั้นจริงหรือเปล่าวิธีการก็คือลองเอา2คูณตลอดหรือพูดง่ายๆก็คือทำการตัดทอนบึ๊บบับบุลุบบุ๊บบับเป๊ะปะเห็นไหมครับตรงนี้ตัดกันออกไป โอเคนะครับก็จะได้เป็น a มากกว่า f ถูกต้องไหมเนี่ย a มากกว่า f ได้ยังไงครับเพราะว่าสิ่งนี้ a ของเรากับบริเวณนี้เห็นไหมครับเราจะเห็นว่า f นั้นมากที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่า a มากกว่า f ก็ ไม่จริงนั่นเอง เมื่อข้อสรุปทั้งสองเป็นข้อสรุปที่ไม่ได้ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงไปตอบในช้อยข้อที่4นั่นเองโอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับก็จะมีแนวทางในการทำข้อสอบในลักษณะนี้ได้เนาะในส่วนของการสอบภาคกในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้นเหลือเกินแล้วก็ใกล้เข้ามาทุกขณะยังไงคณิตสกิดต่อมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนนั้นมีชื่อในการสอบบรรจุ ให้ติดทุกๆคนเลยยังไงก็ขอฝากช่องคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ